อ้าวอาจารย์ลำแพนนี่อาจารย์ มาสวนมะละกอป่ะเนี่ย
ดูมะละกอดูพี่ยาม
อันนี้พาอาจารย์ลำแพนมารำลึกความหลังสมัยไปทำวิจัยเรื่องมะละกอ
อุ้ยมะละกอก็ทำเป็น 4-5 ปีเลยนะโครงการวิจัยสมัยนู้นเราก็ไปดูระบบการผลิตแถวสระแก้วค่ะแต่ตอนช่วงโน้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของสำหรับส้มตำเนาะฮอลแลนด์นี่อาจจะยังไม่ได้คือสมัยปี51 52นู่นแหละเริ่มแรกอ่ะมันก็ย้อนไปตั้งเป็น10 กว่าปีแล้วแล้วก็มารู้จักพ่อนิรันดร์ไงเพราะว่าชาวสวนสระแก้วบางคนก็เริ่มเอาพันธุ์ฮอลแลนด์ไปปลูกเพราะว่าหนึ่งมันเป็นมะละกอเนาะกินสุกเนาะแล้วปัญหาโรคไวรัสจุดวงแหวนมันน้อยเมื่อเทียบกับแขกดำแขกนวลมะละกอส้มตำอ่ะเขาก็เริ่มเอาไปปลูกก็ไปส่งเสริมกันก็เลยได้รู้จักพ่อนิรันดร์ รู้จักพ่อนิรันดร์ตั้งแต่โน้นคือมาเลยนะมาหาพ่อเลยว่าอ๋อพ่อถามชาวสวนที่สระแก้วว่าเอ๊ะไปได้ต้นกล้ามะละกอมาจากไหนคะเนี่ยเขาบอกว่าโอ้มีที่จันทบุรีนะแถวนายายอามเนี่ยทำกล้าพันธุ์มะละกอเขาว่างี้เราก็เลยใครเนาะทำ อ้าวไปไปมามาเป็นพ่อของลูกศิษย์ที่เรียนที่ลาดกระบังก็เลยมาหาพ่อที่สวนที่นายายอามตอนนั้นก็ปลูกมะละกอแซมทุเรียนน่ะสมัยพ่อปลูกใหม่ๆน่ะอันนี้ก็มะละกอก็ถือว่าเป็นพืชที่ มีศักยภาพในการสร้างรายได้นะราคาก็ดีแล้วอีกอย่างผลผลิตก็ได้ต่อเนื่องนะคะก็ได้ต่อเนื่องแล้วเนี่ยเห็นไหมคะปริมาณลูกต่อต้นพี่ยาม
เป็นไงมั่ง
เด้อพี่ยามเห็นดอกไหม
ครับ
ดอกก็มาเรื่อยๆเนาะมะละกอมันก็จะสร้างลูกมาเรื่อยๆ
เชื่อมโยงไปถึงการทำเกษตรแบบ smart
การทำเกษตรแบบ
จำเป็นจะต้องเกษตรกรจำเป็นจะต้องมีอะไรบ้างที่จะทำแบบ
smart
smart smart คือต้องได้ผลผลิต ที่มีคุณภาพทางการตลาด
ใช่คือหนึ่ง เราจะทำเกษตรจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะหนึ่งเรามีที่แล้วเรามีการลงทุนเราต้องใช้งบประมาณในการลงทุนในการเตรียมพื้นที่แหล่งน้ำนู่นนั่นก็ว่าไปแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องหามันคืนกลับมาให้ได้ก็คือรายได้ระหว่างทางและยิ่งเราปลูกทุเรียนนี่กว่าจะได้ผลผลิตเนาะ3 ปีครึ่งอย่างเร็วบางคนก็อาจจะ3 ปีก็เริ่มเอาลูกแล้วแต่แน่นอนปริมาณผลผลิตในต้นมันยังไม่ได้เยอะมากหรอก มันใช้เวลาเพราะนั้นการที่เราปลูกพืช สักอย่างอยู่ในแปลงเนาะอยู่ในแปลงเนี่ยอย่างมะละกอนี้ก็ถือว่า เป็นพืชทางเลือกเพราะว่าเร็วทานสุกก็อาจจะ6 เดือน8 เดือนก็ได้เลยนะหลังจากย้ายปลูกเนาะถ้าเป็นมะละกอส้มตำมันก็เร็วหน่อยจะ6 เดือนก็ได้เก็บลูกขายแล้ว
ครับ
เนี่ยมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยดูแลดีๆถ้าทรงพุ่มยังไม่ได้อันนี้มากเนาะแต่ว่าหนึ่งตอนแปลงนี้มันอยู่ระหว่างทุเรียนไง
ครับ
ก็ลอง เดี๋ยวทรงพุ่มทุเรียนมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องได้อีกสักระยะนึงแต่ระหว่างที่ทุเรียนเรายังไม่ให้ลูกเนี่ยค่ะ เราก็ได้รายได้จากตรงนี้ จะบอกว่าแค่มาเป็นค่าปุ๋ยค่ายาไม่ใช่มะละกอเนี่ยรายได้เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ใช่ใช่
บางทีนี่ซื้อที่ได้เลยนะ ราคาดี ราคาดีมากแล้วการปลูกอันเนี้ยพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ยปัญหาโรคดูต้นนี้ค่ะโรคไวรัสจุดวงแหวนเนี่ยมันจะน้อยกว่าพันธุ์ตำส้มตำเยอะ
อืม
พวกแขกดำแขกนวลนะคะ เพราะมันเป็นพันธุ์ต่างประเทศนะเขาก็ ปรับปรุงมาให้มันมีความต้านทานแล้ว
โอ้พาอาจารย์ลำแพนมาสวนน้องตั้มทีไรนี่เกษตรกรคนที่ตามคลิปนี้นะมักจะบอกว่าอาจารย์ทำเรื่องมะละกอให้หน่อยเดี๋ยวเราไปเรื่องทุเรียนกันต่ออาจารย์เมื่อบางคนว่าโอ้คือคนนี้เขาทำได้ทั้งมะละกอทำได้ทั้งทุเรียนนะ
<laughs> เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแต่น้องเขาก็มีประสบการณ์มะละกอมาก่อนเนาะ
เดินไปดู